หนีห่าว ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ ในช่วงเทศกาลตรุษจีน คนไทยเชื้อสายจีนจะออกมาจับจ่ายซื้ออาหารเช่น หมู เป็ด ไก่ ผลไม้ และขนมต่างๆ เพื่อไหว้เจ้า และไหว้บรรพบุรุษเป็นจำนวนมาก ดังนั้น เพื่อให้ผู้บริโภคได้รับอาหารที่สะอาดและปลอดภัย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นควรตรวจตราให้คำแนะนำแก่ร้านค้าต่างๆ ที่จำหน่ายอาหาร ให้มีการยื่นขอรับใบอนุญาต หรือขอรับหนังสือรับรองการแจ้งจัดตั้งสถานที่จำหน่ายอาหาร หรือสถานที่สะสมอาหาร รวมทั้งประกอบกิจการให้ถูกสุขลักษณะ รักษาความสะอาดและสุขอนามัยส่วนบุคคล ตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายว่าด้วยการสาธารณสุขกำหนด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ คลินิกกฎหมาย กองกฎหมาย กรมอนามัย โทร 02-590-4183 หรือทางเว็บไซต์กองกฎหมาย กรมอนามัย สแกน QR Code ตามนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ จูหนีเจี้ยนคัง